สวัสดีครับ เดี๋ยวมาดูรถหัวลากกันบ้างนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งแอร์ในรถหัวลากนะครับ พร้อมกับเครื่องปั่นไฟนะครับ DC 3000 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องการติดตั้งแอร์กันก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC นะครับในระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์เพื่อการจอดนอนนะครับ รถคันนี้นะครับมีเด็กน้อยๆมาด้วยนะครับเจ้าของรถเลย ติดตั้งแอร์ไฟฟ้านะครับ ตัวนี้นะครับเป็นคอยล์ร้อนนะครับให้กับ โชเฟอร์นะครับ เพื่อให้ครอบครัวนะครับได้อยู่กันแบบสบายๆนะครับ ในเรื่องของการที่ต้องไปรอ จอดนอนในเรื่องของการที่จะไปรอขึ้นลงสินค้านะครับ เป็นเวลานานๆหลายๆวันนะครับ จะมีความสมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่งนะครับ ในเรื่องของการ ใช้เครื่องปั่นไฟกับ รถบรรทุกนะครับ ก็คือว่า เวลาเราไปนอนในสถานที่ต่างๆ หรือในการจอดนะครับ พักผ่อนนะครับข้างทางหรือ ที่ใดก็แล้วแต่นะครับ ถ้าเรามีเครื่องปั่นไฟนะเกิดความอุ่นใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือเครื่องปั่นไฟ จะดูแลนะครับแบตเตอรี่ของเรานะครับ ขณะที่เราใช้งานกับแอร์ไฟฟ้า หรือว่าขณะที่เราใช้ไฟ อยู่ตลอดนะครับ เครื่องปั่นไฟจะดูแลนะครับ ก็คือแบตเตอรี่ต่ำลงมานะครับ เครื่องปั่นไฟก็สตาร์ทและทำงานเองนะครับ อันนี้เป็นตู้คอยล์เย็นแล้วก็ ในเรื่องของตัวชุดป้องกันแบตเตอรี่หมดนะครับ พร้อมกันเบ็ดเสร็จอยู่ในตัวเดียวกันนะครับ ถือว่ามีความสุขมากๆนะครับ ในการที่เราต้องอยู่บนรถเป็นเวลา นาน หรือว่าท่านที่มีชีวิตอยู่บนรถอยู่ตลอดเวลานะครับ ถือว่าประสบ ผลสำเร็จในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของการมีเครื่องปั่นไฟและแอร์ไฟฟ้า DC แบบนี้นะครับ ความสุขที่ท่านสามารถที่จะเลือกหาได้ นะครับ สนใจในเรื่องของการติดตั้งแอร์ไฟฟ้า DC ก็โทรหาผมได้นะครับ สนใจเรื่องเครื่องปั่นไฟก็เช่นกันนะครับ ก็โทรหาปรึกษาเรื่องการติดตั้งได้นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับเรื่องของการติดตั้งนะครับ สนใจก็ ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ ห้า สี่ ห้า เก้า ขอบคุณครับ